เรียบร้อยครับผม
ครับ มาหล่อเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช็คอินริมทางวันนี้อย่าแปลกใจนะครับผมขออนุญาตมาทำหล่อลดอายุสักนิดครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณสดนำชัยครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสดครับ นึกยังไงมาทำร้านเสริมสวย
จริงๆแล้วผมมีอาชีพหลักก็คือเป็นนักร้องนะครับนักร้องอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
ด้วยความที่ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ทุกคนก็เจอ วิกฤตที่เหมือนกัน
ครับ
ก็เลย มีญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักกันมานานนะครับคุณสุนีนะครับก็เลยชวนมาทำร้านเสริมสวยว่าเอ๊ะช่วงว่างๆเนี่ยทำอะไรกันดีเพราะว่าครับมันเป็นช่วงว่างที่ไม่ค่อยมีงานเลยนะครับ
ชื่อร้านนี้ชื่อ ฟังดูแล้วแปลกๆนะครับ
แปลกใช่ไหมครับ
มันมีความหมายมีที่มาอย่างไงฮะ
แปลกแต่เพราะใช่ไหมครับวิมลินเป็นชื่อของลูกสาวของพี่สุนีครับ
ครับผม อ๋อครับพี่สุนีคือเจ้าของร้าน
นะครับ ซึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
หุ้นส่วนใหญ่ว่าไงสดก็มาร่วมธุรกิจด้วยครับผมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คอนเซปต์ของร้านเป็นยังไงฮะ
คอนเซปต์ของร้านคือเราอยากให้เป็นเหมือนครอบครัวคือสมมุติว่าคุณผู้หญิงมาทำผมนะครับส่วนในร้านกาแฟเนี่ยก็จะให้คุณผู้ชายหรือว่า ลูกๆรอนะครับไม่ใช่ว่ามานั่งรอแล้วเบื่อไม่รู้จะทำอะไรดี
ครับ ครับ
นะครับในส่วนโน้นจะมีกาแฟเครื่องดื่มอะไรต่างๆรวมถึงคาราโอเกะแล้วก็มีบริการเช่นกัน
จุดเด่นของร้านมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นจุดขาย
จุดเด่นนะครับ
ครับ
ถ้าจะอธิบายก็จะเริ่มจากลักษณะของร้านนะครับซึ่งตั้งอยู่หัวมุมนะครับมาจากซ้ายหรือขวาก็จะมองเห็นร้านเรา นะครับแล้วก็เป็นอาคารที่ค่อนข้างเด่นชัด
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่จะได้ยินและมองเห็นคือนกแก้วมาคอครับนะครับทุกคนจะได้ยินเสียงนกจะ
ผม มีนกแก้วมาขอด้วยครับผม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางครั้งเด็กๆมาเที่ยวกับพ่อกับแม่เนี่ยก็ช่วยดึงดูดให้เด็กๆมาดูมาถ่ายรูปอะไรกันอย่างนี้นะครับ
รับรองเด็กๆไม่ร้องไห้งอแงกลับบ้านแน่นอน
ใช่เป็นจุดเช็คอินที่มีชีวิต <laughs> นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเข้ามาข้างในโซนหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ร้านกาแฟของเราเนี่ยเป็นสูตรของคุณปอเซนกาแฟ
ปอเซ็งกาแฟ
ใช่ครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังใน YouTube หรือว่าในวงการกาแฟนะครับรสชาตินี่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเป็นรสชาติที่ให้การยอมรับ ในวงการกาแฟ
ครับ
นะครับแล้วก็ของที่เราใช้เนี่ยเป็นของที่มีคุณภาพทั้งหมด นะครับเราทานยังไงลูกค้าได้ทานอย่างนั้น
ขอ ทราบที่ตั้งของร้านนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าจะมาทำผมจะมาทานกาแฟจะมาซื้อข้าวกะปิ
ครับผม
อยู่ตรงจุดไหนฮะ
อยู่ที่ ใกล้ๆกับตลาดบางบัวทองนะครับวัดเล่งนี่22นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเข้ามาใกล้กับนนทบุรีเนี่ย
อืม อืม อืม
สามารถจะ search ว่าวิมลีนแฮร์สตูดิโอแอนด์คาเฟ่บางบัวทองก็จะเจอเลยนะครับเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย
อืม คือพูดง่ายเช็คอินมาที่วิมลิน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม มาถึงแน่นอน
มาถึงแน่นอนครับ
ครับครับในฐานะที่เป็นคนหนุ่ม นะฮะเป็นคนรุ่นใหม่ มาทำธุรกิจเนี่ยอยากจะพูดอะไรแนะนำกับคนหนุ่มสาวในปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องการทำธุรกิจบ้าง
จริงๆแล้วส่วนตัวผมไม่ได้ มีความรู้ทางธุรกิจอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพี่ผู้หญิงก็คือมาดามเนี่ยมาดามสุนีเนี่ยเขามีความรู้ทางธุรกิจเขาเคยทำธุรกิจมาบ้างส่วนตัวผมก็จะใช้ในส่วนของการ present ต่างๆในการของ ใช้ความที่เป็นศิลปินของเราช่วยออกไปแต่ว่าพูดถึงแต่ถ้าจะพูดถึงว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ข้อคิดก็คือผมว่าต้องค่อนข้างต้อง ระวังนะทำใจด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ ดำเนินไปโดยที่ ระมัดระวังเศรษฐกิจค่อนข้างอย่างเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสดนะครับนำชัยเป็นอย่างสูงนะครับครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคนนำทางทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:05 น.ทางททบ 5 ครับ